เตรียมพบกับกันชนท้ายรุ่นยอดนิยมและขายดีที่สุดของเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ LWN 4x4 นะคะ ในวันนี้เราจะมารีวิวและโชว์วิธีการติดตั้งกันชนท้าย RB016 ติดตั้งกับรถ Toyota Hilux Revo ค่ะ ติดตั้งได้กับรถปี 2015 ถึงปัจจุบันเลยค่ะ แถมกันชนท้ายตัวนี้ยังมาพร้อมกับไฟถอยสปอตไลท์และหูลาก U-hook ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำน็อตที่เชื่อมกับแผ่นเหล็ก M12 x 40 ใส่เข้าไปในรูด้านในของคัสซี 2 รูค่ะ ใส่เตรียมไว้เลยนะคะ ทั้งสองข้างซ้ายขวาของคัสซี จากนั้นให้เรายกกันชนท้ายขึ้นทาบกับตัวรถค่ะ พยายามปรับตรงขายึดให้แนบกับคัสซี และน็อตที่เราใส่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะนำแหวนสปริงและน็อตตัวเมีย M12 ขันล็อกให้กันชนท้ายแนบกับคัสซีรถค่ะ ในส่วนของ 2 รูด้านหน้า เราจะใช้น็อต M12 x 40 ร้อยลงมาค่ะ และขันล็อกด้วยแหวน สปริง และน็อตตัวเมียค่ะ เราจะใช้น็อตจับยึดกันชนก่อน แต่อย่าเพิ่งขันแน่นนะคะ รอให้ใส่น็อตให้ครบทุกตัว แล้วค่อยจับยึดทีเดียวค่ะ ด้านข้างของคัสซีจะมีรูว่างอยู่ 3 รูค่ะ ให้เราใช้น็อต M12 x 30 แหวนและสปริง ขันล็อกเข้าไป 3 ตัวเลยค่ะ ด้านในของคัสซีรถจะมีเกลียวให้อยู่แล้ว ดังนั้นเราขันเข้าไปด้านหน้า 2 ตัวและด้านหลัง 1 ตัวค่ะ เราจะยึดน็อตแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยค่ะ และโดยสรุปแล้วคัสซีหนึ่งข้าง เราจะล็อกน็อตไว้ทั้งหมด 7 ตัวเลยค่ะ และเมื่อใส่น็อตครบแล้ว อย่าลืม recheck ขันน็อตให้แน่นทุกตัวด้วยนะคะ เพื่อให้กันชนล็อกแน่นไปกับคัสซีรถ ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ในขณะขับขี่แล้วลากจูงค่ะ ต่อไฟส่องป้ายและไฟถอยเข้ากับกันชนท้าย ในขั้นตอนนี้เราแนะนำให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ทำให้นะคะ และเพียงเท่านี้งานติดตั้งกันชนท้าย RB016 สำหรับรถ Toyota Hilux Revo ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กันชนท้ายมาพร้อมแป๊บข้าง แถมรูปทรงแนบสลิมไปกับตัวรถ มีไฟถอยและไฟส่องป้าย แถมยังสามารถใส่ห่วงโอเมก้าเพิ่มได้ด้วยค่ะ ขายึดหนา 8 มิล ยึดน็อตไปเลยข้างละ 7 ตัว สามารถนำไปใช้งานลากได้จริงค่ะ และวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมจนจบคลิป ถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ในช่องทางตามนี้ค่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ